นางเอกดังตัวท็อป ช่วยสองเด้ง เหมาอาหารพ่อค้าแม่ค้า แจกประชาชนทานฟรี อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ไม่นิ่งเฉย ยื่นมือช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องในวิกฤตโควิด-19 สำหรับนางเอกดัง มีนพิชญา วัฒนามนตรี ที่ช่วงนี้โควิด-19 ระบาดอย่างหนักทำให้งานในวงการต้องเบรกเอาไว้ก่อน แล้วหันมาช่วยสังคม ทั้งทำอาหารแจก เหมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า เพื่อส่งต่อช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบ อย่างล่าสุด สาวมินก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบรรดาร้านค้าเล็กๆตามข้างถนน โดยการเหมาซื้อแจกจ่ายประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา อยากจะทานก็เข้ามาหยิบทานได้ฟรี โดยสาวมินเปิดเผยว่าเจอป้ายนี้ที่ไหนเข้าไปทานฟรีได้เลยนะคะ มินมาเหมาร้านพ่อค้าแม่ค้าหลายร้าน เป็นกำลังใจให้คนค้าขายค่ะ และอยากจะเป็นกำลังใจให้คนไทยตอนนี้ด้วย ถ้าเจอป้ายนี้สามารถเข้าไปทานได้เลยนะคะ มินขอแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะ